สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับสรุปข่าวต้องรู้ช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 กับผมปรินทร์และน้องเจน่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เจน่าจะพาไปเกาะติดทุกสถานการณ์สำคัญรอบวันนะคะ
และข่าวเด่นที่เราจะมาเริ่มต้นกันในวันนี้ คงหนีไม่พ้นข่าวที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยครับ นั่นคือเรื่องสีกากอล์ฟกับวิกฤตศรัทธาในวงการผ้าเหลืองครับน้องเจน่า
ใช่ค่ะพี่ปริน เป็นประเด็นร้อนแรงจริงๆค่ะ
เรื่องราวของสีกากอล์ฟหรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่ากอล์ฟนี่ ต้องบอกว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งกว่าละครหลังข่าวเสียอีกนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เธอมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระสงฆ์และอดีตพระสงฆ์หลายรูปมากๆเลยครับ บางความสัมพันธ์ก็ซ้อนทับกันอย่างน่าตกใจ ตั้งแต่รู้จักกับทิดแหลววัดโสธรตั้งแต่ปี 2565 เพราะไปถวายสังฆทานที่กุฏิแล้วก็เป็นฝ่ายจีบทิดประดิษฐ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย ตั้งแต่ปี 2522 ผ่าน Facebook จนตกลงคบหากันในเชิงชู้สาว ความสัมพันธ์กับทิดประดิษฐ์นี้กินเวลานานมากครับ มีการแยกทางบ้าง แต่ก็กลับมาคบกันอีก นอกจากนี้เธอยังมีความสัมพันธ์กับทิดอาจวัดตรีทศเทพ และอีกหลายๆ รูปในไทม์ไลน์ชีวิตรักที่ซับซ้อนมากๆครับ
ยิ่งไปกว่านั้นสีกากอฟยังให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยขอเงินจากทิดประดิษฐ์เลยนะคะ เพราะทราบว่าท่านไม่มีเงิน มีแต่หนี้ แต่กลับเป็นฝ่ายให้เงินท่านเดือนละ100,000 บาทหลายเดือน เพราะเธอเล่นพนันและขายอาร์ตทอยได้เงิน ซึ่งสวนทางกับภาพลักษณ์ทั่วไปที่เรามักจะเห็นว่าสีกาเป็นฝ่ายที่มักจะได้รับผลประโยชน์จากพระค่ะ
และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นอกเหนือจากความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้ว สิ่งที่ทางตำรวจกำลังตรวจสอบอย่างละเอียดคือ เส้นทางการเงิน ระหว่างสีกากอล์ฟกับพระสงฆ์หลายรูปครับ มีตัวเลขการโอนที่น่าตกใจเลยทีเดียวครับ อย่างทิศนิกร วัดปากน้ำโอนให้สีกากอล์ฟ 2,000 บาท แต่สีกากอล์ฟโอนกลับไป 18 ล้านบาท หรืออย่างทิศประดิษฐ์โอนให้สีกากอล์ฟ 3 ล้านบาท สีกากอล์ฟก็โอนกลับไป 3 ล้านบาท โดยเธอชี้แจงว่าเป็นการฝากเงินไว้ และเธอนำมาใช้เมื่อเงินไม่พอ ซึ่งทางตำรวจจะเชิญผู้ที่ลาสิกขาไปแล้ว มาสอบข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบที่มาของเงิน ว่าเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินวัดครับ
และจากผลพวงของเรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้มีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปต้องลาสิกขาไปแล้วถึง 9 รูปด้วยกันค่ะ มีทั้งอดีตเจ้าอาวาส พระผู้ช่วยเจ้าอาวาส และพระนักวิชาการที่มีพรรษาและคุณวุฒิสูง ซึ่งแต่ละรูปนี่ล้วนเป็นที่รู้จักในวงการสงฆ์ทั้งสิ้น นี่ถือเป็นวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ที่สังคมไทยต้องตระหนักเลยนะคะ โดยเฉพาะกรณีของทิดแหลววัดโสธรที่เคยเทศสอนเรื่องวิธีดับไฟราคะ หรือทิดสมนึกวัดกัลยาณมิตรที่เป็นพระนักวิชาการระดับสูง นี่สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการธำรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัยอย่างแท้จริงค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่าเสียใจจริงๆค่ะสำหรับพุทธศาสนิกชน
และจากเหตุการณ์นี้ทางรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้ออกมาเตือนภัยและให้แนวทางป้องกันสำหรับพระสงฆ์ถึง 8 ข้อสังเกตพฤติกรรมของสีกาที่พึงระวังครับ ตั้งแต่เรื่องบุคลิกที่ดี แต่งกายหรูหราเข้ามาด้วยท่าทีเลื่อมใส จนถึงการขอช่องทางสื่อสารส่วนตัว หรือแม้แต่การชักชวนทำกิจกรรมทางเพศ ซึ่งหากเจอพฤติกรรมเหล่านี้ พระภิกษุพึงหยุดการติดต่อทันทีครับ ก็เป็นการเตือนภัยที่สำคัญนะครับ เพราะบางทีพระสงฆ์ท่านก็อาจจะไม่ได้ทันเล่ห์เหลี่ยมของทางโลกมากนัก
มาต่อกันที่ข่าวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างค่ะพี่ปริน ตอนนี้กัมพูชากำลังยื่นฟ้องยูเนสโกกล่าวหาว่าวัดภูม่านฟ้าของไทยลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชาค่ะ
เรื่องมรดกโลกนี่ละเอียดอ่อนจริงๆนะครับ ทางนางเฟืองสกุณารัฐมนตรีวัฒนธรรมของกัมพูชา กล่าวหาว่าวัดภูม่านฝาที่บุรีรัมย์เนี่ยลอกเลียนแต่ปราสาทนครวัดอย่างไร้จริยธรรม และเป็นการทำลายคุณค่าสากลของมรดกโลก ซึ่งกัมพูชาเรียกร้องให้ยูเนสโกเข้ามาตรวจสอบเลยครับ แล้วทางฝ่ายไทยโต้ตอบอย่างไรครับ
ทางนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว หัวหน้าคณะผู้แทนไทย โต้ตอบกลับไปอย่างหนักแน่นค่ะ ว่าไทยเชื่อว่ามรดกทางวัฒนธรรมควรเสริมสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่สร้างความแตกแยก และไทยก็แปลกใจและผิดหวังกับการกล่าวหานี้ มองว่าเวทีนี้ไม่เหมาะสม เพราะกัมพูชามีเหตุผลทางการเมืองแอบแฝงค่ะ พร้อมชี้แจงว่าวัดภูม่านฟ้าได้แรงบันดาลใจจากโบราณสถานในไทยเอง อย่างปราสาทหินพนมรุ้งและพิมาย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมร่วมกันในภูมิภาค การที่กัมพูชาพยายามล็อบบี้หลายประเทศด้วย แต่หลายประเทศก็เห็นว่าควรหารือกันในระดับทวิภาคีมากกว่าค่ะ นี่ตอกย้ำข้อสงสัยเรื่องวัตถุประสงค์ทางการเมืองแอบแฝงที่ฝ่ายไทยกล่าวอ้างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และสำหรับสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ ที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์มีนักท่องเที่ยวไทยเข้าชมจำนวนมาก ไม่พบสถานการณ์ใดๆ ส่วนที่ด่านอรัญญประเทศ มีการแปะหมายจับสวกัมพูชาในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติ และมีการจับกุมผู้ลักลอบข้ามแดนด้วยค่ะ
มาที่ข่าวอาชญากรรมกันบ้างครับ มีหลายคดีที่น่ากังวลเลยครับ ทั้งคดีกราดยิง ทำร้ายราง และการทลายบาร์โฮสในพัทยาครับ
โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับปัญหาด้านสุขภาพจิตนะคะพี่ปริน
ใช่ครับ เรื่องคดีกราดยิงที่หน้าวัดคูหาสวรรค์ที่ชายคลั่งอ้างว่าฝันเห็นผู้ตายเล่นมนต์ดำใส่ หรือชายคลั่งอ้างเป็นหน่วยรบพิเศษ ที่ป่วนคอนโดแย่งปืนตำรวจ นี่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาด้านสุขภาพจิตในสังคม ที่อาจนำไปสู่เหตุรุนแรงได้เลยนะครับ รวมถึงคดีชายป่วยจิต แทงผู้โดยสารเสียชีวิตบนรถบัสด้วยครับ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ
น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ
และเมื่อพูดถึงการปราบปรามอาชญากรรม ก็ต้องพูดถึงการทลายบาร์โฮส 86 คลับในพัทยาครับ ที่มีเหตุทำร้ายราง เปิดเกินเวลา แถมยังพบนักเที่ยวฉี่ม่วงถึง 18 คน แบ่งเป็นชาย 14 คน หญิง 4 คน และยังเจอทั้งบุหรี่ไฟฟ้า บ้องกัญชา ถุงยาเสพติดตกอยู่ด้วยครับ นี่แสดงให้เห็นถึงการละเมิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง และการแพร่หลายของยาเสพติดในสถานบันเทิง ซึ่งเป็นปัญหาที่เจ้าหน้าที่ต้องปราบปรามกันอย่างหนักเลยครับ
และอีกคดีที่น่าเป็นห่วงคือแก๊งตั้งตำรวจอุ้มปล้นชาวจีนในพัทยานะคะพี่ปริน
อันนี้เป็นคดีที่กระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราโดยตรงเลยครับน้องเจน่า ชาวจีนถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างตัวเป็นตำรวจ ฉุดขึ้นรถ ปล้นทรัพย์สินไปกว่า 200,000 บาท ประกอบด้วย iPhone 2 เครื่อง เงินสด 15,000 บาท แว่นตา และถูกบังคับโอนเงินจากแอปธนาคารจีน 150,000 บาท คนร้ายนำชาวจีนไปปล่อยทิ้งไว้ริมถนน ใกล้สนามยิงปืน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 9 กิโลเมตร ตอนนี้ตำรวจทราบตัวกลุ่มคนร้ายแล้ว แต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเพื่อป้องกันการไหวตัวครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ข่าวเทคโนโลยีกันบ้างครับซัมซุงเตรียมเปิดตัวมือถือจอพับ 3 ทบ หรือ Trifold ครับ
ว้าว น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะพี่ปริน
ใช่แล้วครับน้องเจน่าซัมซุงกำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบ หรือ Trifold ในช่วงปลายปีนี้ครับ แม้จะยังไม่มีชื่อทางการอย่างเป็นทางการ แต่เขาตั้งใจทำให้มันสมบูรณ์และใช้งานได้จริงครับ จุดเด่นคือการพับเข้าด้านใน เพื่อป้องกันหน้าจอโค้งงอ ซึ่งต่างจากหัวเว่ย Mate XT แต่ยังคงยึดภาษาการออกแบบเดียวกับ Galaxy Z Fold นี่แสดงให้เห็นถึงการลงทุนอย่างต่อเนื่องใน Innovation และความพยายามรักษาความเป็นผู้นำในตลาดจอพับเลยครับ
มาต่อที่ข่าวสาธารณสุขค่ะ ตอนนี้สถานการณ์โรคฝีดาษวานรอนยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับน้องเจน่า แม้ว่าในปี 2568 จะพบผู้ป่วยสะสม 40 คน ซึ่งมีแนวโน้มลดลงจากปี 2567 ที่มี 176 คน และปี 2566 ที่มี 676 คน แต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตสะสมรวม 13 คนตั้งแต่พบโรค รัฐบาลและกรมควบคุมโรคยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกรณีผู้เดินทางจากต่างประเทศ ทางแอฟริกากลาง แอฟริกาตะวันออกและตะวันออกกลาง และเน้นย้ำ 5 วิธีป้องกัน ที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดผู้มีผื่น การระมัดระวังการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ไม่คุ้นเคย ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงหลัก การรักษาสุขอนามัย ล้างมือ การหลีกเลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และการแยกของใช้ส่วนตัวหากต้องรอผลตรวจครับ การสวมถุงยาอนามัยก็ช่วยป้องกันได้มาก และยังช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศชายอื่น ๆ เช่น HIV และซิฟิลิสด้วยครับ
ถือเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องให้ความสำคัญนะคะ
ปิดท้ายกันที่ข่าววงการกีฬาครับ ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาขายอิบราฮิมาโคนาเต้ปราการหลังชาวฝรั่งเศสครับ
สถานการณ์สัญญาของนักเตะระดับสูงนี้เป็นเรื่องปวดหัวของทีมฟุตบอลเลยนะคะพี่ปริน
โคนาเต้เหลือสัญญากับสโมสรถึงสิ้นสุดฤดูกาล 2026 และไม่พอใจตัวเลขค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่ที่น้อยกว่าเวอร์จิลฟานไดอย่างมากลิเวอร์พูลก็เลยต้องงัดยาแรง คือการขู่ขายนักเตะที่ไม่ยอมต่อสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อป้องกันการเสียผู้เล่นฟรีเมื่อหมดสัญญา ซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่พบได้บ่อยในวงการฟุตบอลครับ และอีกข่าวที่น่าสนใจคือโรดริโกแนวรุกของเรอัลมาดริดมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลครับ
เป็นไปได้สูงค่ะพี่ปริน อาร์เซนอลไม่จำเป็นต้องเสริมตำแหน่งริมเส้นแล้ว หลังจากคว้าโนนี่มาดูเอเกมาจากเชลซี ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากขึ้น แต่ลิเวอร์พูลก็ต้องรอให้ลุยส์ดิอาซย้ายทีมเสียก่อนค่ะ นี่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงและความผันผวนในตลาดซื้อขายนักเตะ และการจัดการงบประมาณ และกลยุทธ์การเสริมทีมที่ซับซ้อนของสโมสรฟุตบอลเลยค่ะ
มาที่ข่าวการเมืองครับ ประเด็นร้อนที่หลายคนจับตา คือบทบาทของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในเรื่องการหารือรับมือภาษีสหรัฐครับ
ถือเป็นบทบาทที่น่าจับตาจริงๆ ค่ะพี่ปริน
ใช่ครับ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้เข้าร่วมประชุมกับทีมไทยแลนด์ และทีมที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เพื่อกำหนดทิศทางการเจรจา รับมือมาตรการภาษีของสหรัฐ ซึ่งสหรัฐได้แจ้งอัตราภาษีนำเข้าจากไทยที่ 36%โดยให้เวลาถึงวันที่ 1 สิงหาคมในการหาข้อยุติ รัฐบาลไทยตั้งเป้าให้ภาษีนำเข้าไม่น้อยกว่าคู่แข่งอย่างเวียดนามที่ได้ 20%ครับ นายพิชัยชุนวชิระ รองนายกและรมวคลัง เป็นผู้เชิญนายทักษิณมาให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ยืนยันว่าเชิญนายทักษิณในฐานะผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่ในนามรัฐบาล นี่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลและบทบาทอย่างไม่เป็นทางการของเขาในรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นของฝ่ายบริหารในความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเจรจาของเขาครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นๆ อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการพูดถึงเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากนายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ที่กล่าวว่าพร้อมเป็นนายกหากสถานการณ์จำเป็น โดยเชื่อว่าประเทศยังไม่ถึงทางตัน เช่นเดียวกับนายไผ่ลิก เลขาธิการพรรคกล้าธรรม ที่กล่าวว่าสถานการณ์การเมืองยังไม่ถึงทางตัน และเสียงสนับสนุนรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ก็ประเมินสถานการณ์การเมืองว่าเสถียรภาพรัฐบาลอยู่ที่ความสามัคคีของพรรคร่วม และย้ำว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ซึ่งวาทะนี้สะท้อนถึงพลวัตทางการเมืองไทย ที่เน้นการประนีประนอม และการปรับเปลี่ยนพันธมิตรได้ตลอดเวลาครับ
รัฐบาลยังเร่งแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงที่กำลังจะเกษียณอายุด้วยนะคะ
ถูกต้องครับน้องเจน่า นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรมว.มหาไทย รักษาการนายก สั่งการให้ทุกกระทรวง เร่งสำรวจและแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง และระดับกลางที่จะเกษียณอายุราชการภายในวันที่ 1 ตุลาคม ให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายนครับนี่แสดงถึงความเร่งด่วนของรัฐบาลในการจัดทัพข้าราชการเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กำลังจะมีการเกษียณอายุราชการของข้าราชการจำนวนมาก เพื่อให้กลไกราชการสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองนโยบายของรัฐบาลครับ
ส่วนเรื่องกกต.ยกคำร้องหัวสว 22 ราย นี่ก็เป็นที่จับตาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับน้องเจน่ากกต.มีคำวินิจฉัย ยกคำร้อง กรณีกล่าวหาผู้สมัครสวขอนแก่น 22 ราย หัวกัน จากการตรวจสอบไม่พบหลักฐานการนัดพบกัน หรือเส้นทางการเงินที่ผิดปกติ รวมถึงพฤติการที่ฝ่าฝืนกฎหมาย จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด นี่แสดงให้เห็นว่าการพิสูจน์การหัวในการเลือกตั้งสวเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมครับ
ปิดท้ายข่าวการเมืองที่การลงพื้นที่ของท่านนายกแพทองธารชินวัตรที่โคราชค่ะ
ใช่ครับ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกและรมว.วัฒนธรรม หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ดูปัญหาการจัดการน้ำ และเป็นประธานงานแห่เทียนพรรษาครับ เธอกล่าวว่าจะนำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เสนอฝ่ายบริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพร้อมรับใช้ประชาชนเสมอ ไม่ว่าอยู่ในฐานะใดนี่เป็นการแสดงบทบาททั้งในฐานะผู้นำรัฐบาลและหัวหน้าพรรค โดยเน้นการเข้าถึงประชาชนและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองครับ
ปิดท้ายกันที่ข่าวภัยพิบัติค่ะ มีน้ำป่าไหลหลากในอุตรดิตถ์ค่ะ
ใช่ครับน้องเจน่า จังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก ทำให้แม่น้ำปาดเอ่อท่วมล้นตลิ่ง ถนนหมายเลข 1339 ช่วงอำเภอน้ำปาด หมู่บ้านประมงปากนาย ถูกตัดขาด ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ เนื่องจากน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างกว่า 400 เมตร และกระแสน้ำแรงขึ้น นี่เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดซ้ำซาก โดยเฉพาะในพื้นที่ริมแม่น้ำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการวางแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่มีประสิทธิภาพครับ
ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนนะครับ สำหรับวันนี้ผมปรินและน้องเจน่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในข่าวต่อไปครับ